สวัสดีครับวันนี้พามาประกอบ ชุดเบ็ดใส่กบยางแบบใบหลิวคู่กันนะครับใบหลิวคู่อย่างนี้นะ ตัวนี้ผมประกอบชุดใบหลิวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับใบหลิวก็จะมีใบหลิว2ใบรูปร่างต้องแตกต่างกันนะครับ ประกอบเข้ากับลูกหมุนแล้วก็ห่วงสปริงนะครับตรงนี้ประกอบไว้เรียบร้อย แล้วก็จะมีตะขอเบ็ด 1O แบบ2ทาง มีลูกหมุนเบอร์6มีลวดถ่วง แล้วก็มีท่อหดนะครับผมโอเคมาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับ นำลูกหมุนสอดเข้าไปในตะขอเบ็ดเราก่อน สอดเข้ามาเลย จากนั้นก็ดึงให้ลูกหมุนลงมาอยู่ข้างล่างนี้นะครับ เมื่อได้อย่างนี้แล้วเริ่มพัน ลวดถ่วงกัน ลวดถ่วงให้วางตรงอย่างนี้นะใช้คีมคาบอีกด้านหนึ่งไว้อย่างนี้นะฮะอย่างนี้เลย จากนั้นก็ทำการพันนะครับ พันรอบตะขอเบ็ดเรา พยายามดึงให้แน่นนิดนึงนะครับดึงให้แน่นนิดนึง เนี่ยผมจะพันแล้วก็เหลือไว้ประมาณนี้นะครับเหลือไว้อย่างนี้ จะได้มาอย่างนี้นะครับ จากนั้นผมก็จะ นำใบหลิวของเรามาใส่โดยการ สอด ลวดถ่วงของเราเนี่ยเข้ากับรูลูกหมุนที่ติดใบหลิวไว้นะครับ พันนะจะได้ออกมาอย่างนี้นะฮะเห็นไหม มันก็พันลวดถ่วงเราลงมา มันจะพันมาทับกับคอลูกหมุนอีกจุดหนึ่งอย่างนี้นะครับปึ๊บ จากนั้นก็ใช้คีมคาบล็อก ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆอีกทีหนึ่ง นี่นะครับ เห็นไหม ลักษณะ ลวดถ่วงเรามันจะสอดรูลูกหมุนของใบหลิวนะครับแล้วก็จะพันมาทับคอ ลูกหมุนไปอีกรอบหนึ่งคือมันจะแน่นนะครับอย่างนี้มันจะแน่น แล้วก็ใบหลิวจะอยู่ไม่ห่างตะขอเบ็ดนะครับเวลาปลากัดมันจะโอกาสโดนสูงนะครับ แต่ถ้าประกอบชุดให้ใบหลิวมันห่างตะขอเบ็ดออกมาเยอะๆ เวลาปลากัดบางทีมันจะกัดโดนแต่ใบหลิวนะปัญหามันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ประกอบแบบนี้ใบหลิวมันจะชิดตะขอเบ็ดปลากัดจะโดนง่ายนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ห่อลวดไอห่อท่อหดนะครับ จากนั้นก็ใช้ไฟแช็กลนเลย นะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย ง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับ ประมาณนี้เลย ออกมาสวยๆอย่างนี้ทนๆนะครับตัวนี้ทนนะใช้งานดีมากปลากัดติดเร็วด้วย ก็ลองนำไป ใช้ดูนะครับวิธีนี้ โอเคครับผม